สวัสดีเพื่อนๆแรงงานผู้ประกอบการที่รักทุกท่านครับ เจอกันอีกครั้งแล้วครับกับผมปีเตอร์รัฐชัยเรืองพดุง สถานที่ไลฟ์สดในวันนี้นะครับ บริษัทนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศ Global Event จำกัด ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีอยู่ตรงสี่แยกแครายนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายไปโรงพยาบาลทรวงอกนะครับ เราอยู่ติดริมถนนใหญ่มาง่ายนะครับ ที่จอดรถกว้างขวาง สามารถที่จะเข้ามาสอบถามหรือว่าขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องแรงงานสามสัญชาติได้นะครับ ที่ตรงนี้ครับที่บริษัท Global Event จำกัดนะครับ แรงงานสามชาติที่ว่าก็จะเป็นแรงงานเมียนมาลาวกัมพูชานะครับ ที่ท่านมีความจำเป็นจะต้องดำเนินการเรื่องของเอกสารทั้งระบบนะครับ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนๆแรงงานทั้งหมดเลยนะครับ เรารับดำเนินการให้กับท่านกับ Global Event จำกัด นะฮะ ทุกๆท่านเจอผมบ่อยแล้วนะฮะเห็นกันมาก็หลายๆครั้งในไลฟ์สดทาง Facebook หรือว่าบางท่านอาจจะไปหาข้อมูลทาง YouTube ก็อาจจะเจอผมบ้างนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะทำคลิปออกมาให้ ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแรงงานให้ผู้ประกอบการให้เพื่อนๆแรงงานเนี่ยได้เข้ามาดูหาข้อมูลเพื่อที่จะไปทำเอกสารให้ได้อย่างถูกต้อง วันนี้นะฮะผมขออนุญาตมาแนะนำตัวเองนะครับ ขออนุญาตมา บอกกล่าวเล่าขานกันว่าบริษัท Global Event เนี่ยเรามีหลักการในการทำงานอย่างไร เรามีระบบในการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารจำนวนมากๆนะครับ แรงงานจำนวนมากๆที่มายื่นเอกสารกับทางเราเนี่ย เราทำงานอย่างไร งานถึงเสร็จครบถ้วนนะครับ งานถึงไม่ตกหล่น งานถึงไม่หายนะครับ ก็เป็นเรื่องที่มาเล่าให้ท่านฟังเพื่อที่จะให้ท่านไปใช้ประกอบการตัดสินใจว่าท่านควรจะใช้งานบริษัท Global Event ไหมนะครับ ความน่าเชื่อถือของบริษัทมีอยู่จริงไหมนะฮะ สถานที่ตั้งมีอยู่ตรงชัดเจนมีการเปลี่ยนย้ายไปเรื่อยหรือเปล่า วันนี้เรามีคำตอบให้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ บริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศ Global Event จำกัด บริษัทเราตรงนี้นะครับ ได้รับอนุญาตจากกรมการจัดหางานนะครับ ได้รับอนุญาตจากกรมการจัดหางานให้ประกอบกิจการเกี่ยวกับเรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับ ได้รับอนุญาตในลำดับที่ใบอนุญาตเลขที่นะครับ นจสามหกทับสองห้าหกศูนย์ นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูให้ดูชัดๆเกี่ยวกับ ในส่วนของใบอนุญาตนะครับ นี่นะฮะ สี น่ารักเลยนะครับ ทางกรมการจัดหางาน กรมการจัดหางานเป็นผู้ออก ใบอนุญาตฉบับนี้ให้นะครับ ยังไม่หมดอายุด้วยนะ ยังสามารถประกอบกิจการได้จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วหลังจากนั้นก็ทางเราก็ต้องเข้ากระบวนการในการที่จะพิจารณาเพื่อที่จะให้ดำเนินการดำเนินกิจการต่อไปนะครับ บริษัทนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงาน Global Event เนี่ยนะครับ เรามีหลักในการทำงานที่ เรารู้นะครับว่าการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร เอ่อของเพื่อนๆแรงงานเนี่ยเป็นงานที่ไม่ง่ายนะครับถ้าคนไม่มีความชำนาญการเรื่องของการบริหารจัดการจะอยู่มาไม่ได้ถึงสิบกว่าปีนะเพราะว่า Global อยู่ตรงสี่แยกแครายนี้มาสิบกว่าปีแล้วนะครับถ่ายทอดกันมาเป็นรุ่นๆมาตอนนี้จนมาถึงเจนเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามา ทำงานเข้ามาบริหารงานนะครับการนำเอาระบบต่างๆเข้ามาทำงานนะครับระบบที่ทันสมัยนะครับอะไรที่ทำแล้วลดเวลาของนายจ้างลดเวลาของเพื่อนๆแรงงานในการที่จะต้องติดต่อประสานงานเราเอามาปรับใช้นะครับจะต้องมีต้นทุนมากขนาดไหนไม่เป็นไรนะครับเราเอาระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยระบบนะครับระบบการบริหารจัดการที่ทันสมัย เอามาทำงานให้กับท่านเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นแล้วก็เกิดความครบถ้วนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอะไรก็ตามแต่หากท่านมายื่นเอกสารกับทางเราแล้วพาสปอร์ตหายใบอนุญาตทำงานหาย ทำแบบนั้นไม่ได้เลยนะครับหรือว่ามายื่นแล้วขาดการติดต่อไปยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะครับอะไรที่มายื่นกับเราแล้วท่านจะต้องตรวจสอบได้ท่านจะต้องเช็คได้ว่าเราทำงานไปถึงไหนแล้วขอพูดในส่วนส่วนหนึ่งนะครับก็คือ เรื่องนี้ถ้าเป็นในมุมมองของทางการประสานงานกับองค์กรภายนอกที่เราจะต้องไปติดต่อสื่อสารด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักจัดหางานนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ตรวจคนเข้าเมืองนะครับโรงพยาบาลสถานที่ต่างๆที่เราจะต้องไปติดต่อประสานงานให้กับท่านทุกอย่าง Global Event เรามีการแบ่งเจ้าหน้าที่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญการดูแลในพื้นที่นั้นๆแล้วเราก็จะไม่ได้ให้งานกับน้องๆพวกนี้มากจนเกินไปจนเกินกว่าเขาจะ รับได้นะครับต้องเป็นจำนวนงานแล้วก็เป็นพื้นที่ที่น้องๆพวกนี้เนี่ยไปจนเรียกได้ว่าคุ้นชินเลย ไปกันจนมีความชำนาญการนะครับมีมีความรู้เลยว่าสถานที่นี้จัดหางานนี้นะครับตรวจคนเข้าเมืองตรงนี้จะต้องจัดเตรียมเอกสารอะไรเข้าไปดำเนินการ นะครับมีความคุ้นเคยรู้หลักรู้ระเบียบนะครับตรงนี้พอน้องๆมีความชำนาญการแล้วเนี่ยนะฮะ การทำงาน แทบจะเรียกว่าไม่เจอข้อผิดพลาดเลย นะครับในส่วนนี้แทบจะเรียกว่าไม่เจอข้อผิดพลาดเลยไม่ใช่เราเก่ง ต้องพูดอย่างนี้ว่าไม่ใช่เราเก่งไม่ใช่ว่าเรา ซิกแซก แต่เราทำงานด้วยความเข้าใจนะครับระบบทำงานด้วยความรู้ว่าระเบียบ แบบแผนในการทำงานของแต่ละพื้นที่เนี้ยจะต้องทำอย่างไรเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้ มั่นใจได้ว่าเจ้าหน้าที่ที่ไปติดต่อประสานงานในส่วนต่างๆของเรามีความชำนาญการมีความรู้มีประสบการณ์มีความคุ้นเคยนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การติดต่อกับทาง Global Event เราจะลดขั้นตอนให้กับทางผู้ประกอบการ ท่านไม่ต้องถือเอกสารเดินเข้ามาบ่อยๆ เดินมาเพื่อเซ็นเดินมาเพื่อที่จะจัดเตรียมอะไรต่างๆ เรามีแบบฟอร์ม เรามีรูปแบบการจะต้องเตรียมเอกสารส่งให้กับท่านล่วงหน้า ท่านเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนนะครับ พอครบตามที่เราแจ้งแล้ว หรือว่าติดขัดตรงไหนโทรเข้ามาสอบถามขอคำปรึกษา สามารถที่จะส่งเอกสารผ่านทางระบบออนไลน์ นะครับ ผ่านทางระบบออนไลน์ได้นะครับ หรือว่าเอกสารไม่เร่งด่วนมาก ส่งไปรษณีย์เข้ามานะครับ ส่งไปรษณีย์เข้ามาหาเรา หรือเร่งด่วนจริงๆ แต่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมายื่นกับทาง Global Event นะครับ Messenger ท่านก็ทำได้นะฮะ ก็เป็นเรื่องของเอกสารที่ท่านจะต้องส่งให้ทางเรา เพราะงานเราเป็นงานที่เกี่ยวกับเอกสาร แล้วตัวอย่างแบบฟอร์มต่างๆ พอเราได้รับจากท่านแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะพิมพ์แบบฟอร์มเหล่านี้ที่ต้องให้ท่านลงนามเนี่ย เซ็นนะครับ โดยที่เจ้าหน้าที่เราก็พิมพ์ในระบบออนไลน์ ส่งให้กับท่านในระบบออนไลน์ ท่านเพียงแค่เช็คข้อมูลดูแล้วว่าข้อมูลถูกต้องนะครับ ข้อมูลเป็นไปตามความเป็นจริงของบริษัทท่าน ของนายจ้าง ของบุคคลธรรมดานะครับ ท่านก็ลงนามส่งกลับมา หรือให้ Messenger วิ่งไปรับ ทำได้หมดนะครับ ท่านสามารถยื่นเอกสารกับทางบริษัทนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศ Global Event จำกัดเนี่ย ได้ในระบบออนไลน์นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเลยนะฮะ ทำงานกันแบบท่านทำงานอยู่ที่ออฟฟิศท่านเนี่ย ท่านมีปัญหาเรื่องแรงงานต่างด้าว ท่านอยากจะทำให้ถูกต้อง ท่านทำงานอยู่ ท่านก็ยังยื่นเอกสารกับทางผมได้อยู่เหมือนกัน เห็นไหมครับ เห็นถึงความสะดวก เห็นถึงการปรับใช้นะครับในยุคนี้นะฮะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารจัดการภายในของทาง Global Event พูดง่ายๆก็คือแล้วใน Global Event ทำงานกันอย่างไรนะครับ ในส่วนนี้เราใช้ระบบคอมพิวเตอร์อย่างที่บอกนะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยมีกันทุกที่ แต่การเขียนโปรแกรมนะครับ การใส่ชื่อนายจ้างแล้วการ research หานะครับ นายจ้างคนนี้ทำงานมายื่นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ เรามีเรามีข้อมูลนะครับ เรามีข้อมูลอยู่ในนี้ เป็นข้อมูลของเอ่อนายจ้างนะครับ ลูกจ้าง หรือว่าแรงงานที่เข้ามายื่นงานกับเราเนี่ย มีข้อมูลตั้งแต่เริ่มเลย สามารถที่จะเอามาตรวจสอบนะครับ ตั้งแต่เริ่มว่าท่านมายื่นอะไรกับเราไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ ชำระเงินไว้ณวันที่เท่าไหร่ ชำระเงินกับใคร ชำระเงินแบบไหน แบบเป็นเช็ค แบบเงินสด แบบโอนนะครับ เรามีข้อมูลต่างๆ สามารถที่จะเอามาย้อนดูได้เลยว่า สิ่งนี้เนี่ยท่านมาทำอะไรกับเราไว้นะครับ มีการเรียงหมวดหมู่นะครับ จะเรียงหมวดหมู่ว่า กลุ่มนี้นะครับสำหรับยื่นเรื่อง เก้าสิบ วัน กลุ่มนี้มาต่อใบอนุญาต กลุ่มนี้มาต่อวีซ่า กลุ่มนี้มายื่นเรื่องขอทำ เอ็ม โอ ยู ในสถานการณ์ปกตินะครับ สิ่งเหล่านี้เราทำไว้เป็นข้อมูล เจ้าหน้าที่เราทุกคนสามารถที่จะหาข้อมูลในคอมพิวเตอร์ตัวเองได้นะครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลกลางที่ทุกคนจะต้องให้ข้อมูลข่าวสารเวลาลูกค้าถามเข้ามาแล้วเนี่ย ทุกคนต้องรู้นะครับ ทุกคนต้องรู้ว่าลูกค้าทำอะไรกับใคร ใครเป็นผู้ประสานงานนะครับ เห็นไหมครับว่าระบบการจัดการต่างๆเนี่ย เราเลือกทำไว้ให้เป็นระบบที่เป็นสากล ปรับยุคให้ทันสมัยนะครับ ปรับใช้เทคโนโลยีใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้สื่อออนไลน์ ให้ ให้ง่ายทำยังไงก็ได้ให้ท่านง่ายที่สุดนะครับ เปลืองเวลาท่านน้อยที่สุด เพื่อสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการลดต้นทุนนะครับ กับทาง ทางเรานะครับ ไม่เปลืองกระดาษช่วยโลกช่วยทรัพยากรแล้วพอต้นทุนเราน้อยลง มันจึงเป็นผลที่ทำให้เรามี ราคาที่ถูกในการให้บริการกับท่านนะครับ ท่านสามารถเช็คราคาได้เลยนะกับทาง Global Event เพราะว่าเราทำงานแบบ ลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าทำงานเอาง่ายเข้าว่าทำงานเอา ถูกเข้าว่าไม่ใช่นะครับ เราทำงานแบบมีหลักการบริหารจัดการจากภายในนะครับ มีการประสานงานมีการติดต่อกับระบบ การจัดการภายนอกนะครับทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างมีระบบ นะครับ ลดการหายของเอกสาร ลดการสิ้นเปลืองของกระดาษ ลดการใช้งาน เจ้าหน้าที่ที่มากเกินไปทำให้เจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยมีความสุขในการทำงานทุกๆครั้งเขาจะมีความสุขกับการออกไปติดต่อจัดหางานไปตม.เพราะเขาทำงานในในระบบที่เรียกว่าไม่ไม่ได้ทำให้เขาจะต้องมีความกังวลหรือว่าเขาจะต้องมีความ เหน็ดเหนื่อยจนมากเกินไปเพราะทุกอย่างมีแบบแผนมีระบบในการจัดการต้นทุนเราจึงถูกทำให้ราคาเราถูก นะครับพอราคาเราถูกแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็จะไปส่งผลดี จาก ตัวเราสู่ท่านนะครับคุณค่าของความเป็น Global Event ตรงนี้เนี่ยส่งต่อให้กับเพื่อนๆแรงงานส่งต่อให้กับผู้ประกอบการที่จะ ใช้บริการเราได้ในราคาถูกและมีประสิทธิภาพ เรื่องของเอกสารหายไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าอย่างที่แจ้งคือเราแบ่งหมวดหมู่ไว้เลยนะครับเข้าข้อมูลนายจ้างชื่อนี้พิมพ์คำนี้เจอนะครับการค้นหาเอกสารระบบคอมพิวเตอร์นะครับทาง บริษัท Global Event เนี่ยเรามีนักเขียนโปรแกรม ผมพูดได้เลยว่าเป็นโปรแกรมเดียวที่เราใช้เรื่องของแรงงานต่างด้าวบริษัทเดียวที่ใช้ นะครับเป็นโปรแกรมส่วนกลางที่สามารถดึงข้อมูลกันภายใน อยู่ตรงไหนโทรศัพท์หนึ่งเครื่องทุกคนจะต้องมี อีเมลนะครับเจ้าหน้าที่เราเวลาเช็คเอกสารตรงไหนมีขั้นตอน ตอบรับกลับมาว่า ตามเรื่องกันง่าย อยู่ตรงไหนทำถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ทาง Global Event นำเสนอพยายามปรับปรุงนะครับ แล้วก็ ทำออกมาจนตกผนึกจนมีความเป็น Global Event ในการทำงานให้กับท่าน เพราะฉะนั้นจึงอยากให้นายจ้างนะครับ หรือว่าเพื่อนๆแรงงาน มั่นใจนะครับ แล้วก็คิดพิจารณาใช้บริษัท Global Event ในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารให้กับท่าน รับประกันเรื่องของการตรวจสอบนะครับ อย่างที่แจ้งไปทุกๆคลิป คือเรามี คิว อาร์ Code ในใบเสร็จทุกครั้งนะครับ รับเงินมีออกใบเสร็จ คิว อาร์ Code อยู่ตรงนั้น เช็คได้เลย เช็คง่ายๆ ทุกคนมีโทรศัพท์ เปิดกล้องโทรศัพท์ มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหม สแกนขึ้นเลย เจอนะครับ ความสบายใจของท่านก็คือความสุขของเราในเมื่อเรารู้แล้วว่าท่านรู้แล้วว่าการทำงานเนี่ยมีระยะเวลาเท่านี้ ใกล้จะถึงระยะเวลาที่ทาง Global Event บอกแล้วนะ ตรวจสอบดูนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับการอบรมนะครับ เราจะมีการ meeting ทุกสัปดาห์ อบรมสอบถามถึงปัญหาเกี่ยวกับการทำงานว่าใครมีปัญหาตรงจุดไหน สำนักจัดหางาน หรือว่าสำนักตรวจคนเข้าเมือง หรือว่าโรงพยาบาล หรือว่าหน่วยงานของรัฐมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม มีข่าวสารที่จะต้องสื่อสารกับเพื่อนๆคนอื่นๆไหมนะครับ ตรงนี้เราจะคุยเราจะแชร์กันตลอด ทำให้ระบบการทำงานเนี่ย มีความเป็น สากลนะครับ มีความเป็นมืออาชีพนะครับทำงานด้วยคนรุ่นใหม่ วิธีคิดแบบคนรุ่นใหม่ ลดเวลานะครับ ลดภาระผู้ประกอบการ ลดราคาทำให้ท่านทำเอกสารได้ไม่แพงนะครับ ให้ท่านไปพิจารณานะครับ ประกอบใช้ว่า ท่านจะมองเห็นคุณค่าของความเป็นบริษัทนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศ Global Event ตรงนี้เนี่ย นะครับ ตอบสนองนะฮะแล้วก็หรือว่าอำนวยความสะดวกให้ท่านมากน้อยขนาดไหน ส่วนอื่นๆก็ต้องเป็นหลักการในการตัดสินใจของท่านแล้วนะครับ วันนี้ผมขอบคุณท่านทุกๆการติดตาม มีอะไรโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับความเป็น บริษัทนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศ Global Event หรือว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารอื่นๆ ที่อยากจะทำโทรเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า เก้า หก ห้า นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า เก้า หก ห้า หรือจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์โดยตรงกับผมปีเตอร์รัตชัย นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก แปด สาม หก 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 ผมจะทำคลิปแบบนี้ออกมาให้ท่านได้ รับชมรับฟังกัน เสมอๆนะครับ ฝากกันไว้ด้วยครับกับบริษัทนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศ Global Event จำกัด สวัสดีครับ